เรียกได้ว่าทรมานมามากจริงๆค่ะสำหรับวินัยไกรบุตรนะคะที่มีการเจอเจ้ากรรมนายเวรครบเจ็ดคนแล้วค่ะถึงกับน้ำตาคลอเสียงสั่นเลยบอกว่าอยากหายป่วยแล้วขอขมาทีไรเนี่ยลุกขึ้นยืนเลือดไหลตลอดเลยอาจจะยังไม่ปลดปล่อยหรือยังไม่ถึงเวลาค่ะทางด้านของเมฆวินัยไกรบุตรนะคะก็ออกมาเล่าเหตุการณ์หลังจากที่เจอเจ้ากรรมคนที่หกค่ะที่ต้องบอกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยนะคะรวมถึงมีการทำพิธีอโหสิกรรมกันไปก่อนหน้านี้ยอมรับเลยค่ะว่าขนลุกพูดไม่ออกกับเรื่องราวที่ต้องเจอเมียเขาก็ร้องไห้เมียเราก็ร้องไห้อดีตชาติคนสมัยก่อนเนี่ยคือมันหลายอย่างในโลกใบนี้เนาะที่เราไม่รู้มันเป็นเรื่องลี้ลับเราไม่รู้จริงๆผมก็อยากรู้สิ่งที่ผมกำลังทำตอนนี้เนี่ยมันของจริงหรือของปลอมแต่มีคนพูดเลยบอกว่าของจริงเดินไปให้สุดเลยนะส่วนในเรื่องของเจ้ากรรมคนที่เจ็ดนะคะคนสุดท้ายเนี่ย ทางด้านของเมฆวินัยเขาก็เล่าว่าเจอแล้วแต่เขาเนี่ยเป็นคนอิสลามเจ้ากรรมคนที่เจ็ดเป็นอิสลามทำพิธีกรรมไม่ได้คนละศาสนากันเขาศาสนาอิสลามเขาเนี่ยเคร่งมากแต่อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่มันยังไม่จบตอนเนี้ยแบบหน้าสดใสขึ้นอะไรขึ้นนะคะก่อนเดือนนี้ก่อนไปทำของอาจารย์ไพศาลสีเขียวนะสาธุทั้งเจ็ดคนเราไม่มีอะไรติดค้างต่อกันผมเจ็บผมทรมานมามากเลยผมอดทนมามากจากนี้ไปขอให้เราอโหสิกรรมต่อกันและกันไม่ติดค้างกันขอให้ผมหายป่วยโดยเร็วภายในสิ้นปีนี้ขออย่าให้มีตุ่มโผล่เลยยิ่งดีหลังปีใหม่แผลหายไม่ทันหรอกแผลใหญ่ต้องใช้เวลาเดือนสองเดือนนึงวันไหนจะขออโหสิกรรมเนี่ยนะจะมีการพอเวลายืนขึ้นปุ๊บเลือดจะไหลจนงงเลยจะบอกว่าหนักมากขึ้นก็ไม่ใช่นะจะบอกกินอะไรแปลกๆไม่ใช่นะวันเนี้ยไม่มีเลยอ่าเดินไปอาบน้ำด้วยวันนั้นอ่ะจริงๆแล้วคือไม่รู้ว่า มีมาหรืออะไรยังไงที่ยังไม่ปลดปล่อยหรือเปล่าหรืออะไรที่ยังไม่ใช่เวลาของมันเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีเอาเป็นว่าเรื่องของคนที่เจ็ดเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบนะคะอย่างไรก็ตามค่ะอยากจะขอขอบคุณที่มาจากอมรินทร์ทีวีด้วยค่ะ